โอ้
โอ้ยคอยเบิร์ดแป้งแล้ว อย่าเข้ากล้องไม่ได้เลยเนี่ย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ป้า อ่าเอาเอาเอา
น้องชาย สวัสดีวันสงกรานต์ครับ เอาลงลายลงลายเลย ครับผมโชคดีปีใหม่
ครับสวัสดีปีใหม่โชคดีปีใหม่กันครับ
ครับผมเหมือนกันเหมือนกันครับ
เอาเลยครับ
เฮ้ย แป้งพี่เขาหน่อยพี่
ป่าน้ำคือเย็นแท้ ครับ
เอาเนี่ยเสย
อ่า
น้ำเย็นนะครับ
สวัสดีปีใหม่
ไม่ใช่น้ำร้อน
ปาด ปาด เอาเอาเบิ่งเบิ่งเล็กน้อยฮดปุ่นอ่ะ อ่า ป่า ป่าคุณครูอะนะ
อย่ามาห้องเด้อ
เพิ่งคือคักแท้เพิ่งคือนั่งคักแท้ ครับทุกคนมื้อนี้สิพาทุกคนเลาะ เล่นสงกรานต์กับถุงเช่กับไอ้ตุนนะครับไป จะไหน เปียก <laughs> ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าสิเป็นจังไหนนะครับไปเบิ่งกันว่าบรรยากาศสิเป็นจังไหนนะ หาเศร้าเล่นเราผู้สาว กำลังซีเล่น ผู้สาวผู้สาวโบกจอดผู้สาว หัวทางหลังหัวทางหลังหัวทางหลังปีทางหลังยังไม่ได้เปียกนี่หัวทางหลังเลยเออ
จอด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 เอามาเร็ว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 เดี๋ยวเพิ่นไปป้าลูก
หด หด โอ้ยเบิดน้ำในค่อยกับเท่าไหร่ลิตรเลยนี่เบิ่งพุ่นเอาหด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 
เอออาบน้ำให้เพิ่นหน่อย เออ
แกเบียร์แม่ตุ้ม
มาแต่บ้านแล้วก็สิไปแล้วนี่กำลังสิ
แกเบียร์แล้ว
ฮะ
ไงไป
บ่สิไปเลาะแล้วนี่ บ่เอาแล้วเอาถุงขี้ไปเลยบ่ได้เอาไดบ่คุยปัดยังบ่เมื่ออยู่ ป้าเพิ่นหดน้ำคนทั่วไปเลยพุ่นน่ะเพิ่งสิเมื่อทุกคนเพิ่งสิสุดบ้าน ป่า <laughs> สองฝั่งเลยทุกคน พุ่นน่ะ โอ้ โอ้
เออสาวสาว โอ้ยคอยเบิร์ดแป้งแล้ว
แล้วอย่าเข้ากล้องพี่นะ
อย่าเข้ากล้องไม่ได้เลยเนี่ย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ป้า ป่าหลายขนาด ทีมงานหลายขนาดนึง ไปเอาไปต่อทุกคน ป่าแก๊งวัยรุ่นหมดทุกคน แก๊งผู้สาวนี่แต่ก็หน้าขาวได้ปะ เฮ้ย แต่ก็หน้าขาวได้ปะ อันนี้เขากันเล่นไหน ป่ารถติดขนาดร้านหมูกระทะ ร้านหมูกระทะรถติดขนาดเลย เห็นผู้สาว นะ เบิ่งวัยรุ่นนี่ ตัดเลย
โอเค
ผู้สาวผู้สาวผู้สาว โอเค มากระแป้งทุกคน มาเล่นเหรอมาเล่นเหรอ โอ้รถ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  รถรถ เอา เออ ป้าผู้สาวหลายได้ป่ะเออผู้สาวน้อยเนี่ยเอาหด มาหดเออ
ออกกล้องออกกล้อง
โอเค ไปไปต่อ โอ้โห ทุกคน ว่า
ผู้บ่าวครับแป้งผู้บ่าวเย็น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 มันหอนมันหอนมันหอน
เอาเลยเอาเลยครับเอาเลย เอาไปกับแก๊งผู้สาวทางหน้านี่ครับให้เข้าเจ้าจอดให้เข้าเจ้าหด ป้า เป็นตาจอดแท้ อันนี้แก๊งผู้บ่าวทุกคน เออ อ๋อตอนนี้กำลังสิเลิกนะทุกคนแต่ว่าเมื่อเช้านี้นะสิเล่นหลายแล้ว เขาเจ้าบอกว่าเขาเขาบอกเป็นผู้สาว ผู้สาวเพิ่งนั่ง
มีใครเคยฟังซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากพวกเราแล้ว
นั่งเหงาแท้ เขาบอกว่าเลย บ่หดบ่หดเบืองน้ำเนาะ ซองนุ่มบ่หดแล้วกับผู้ผู้ยิงนี่หด เอาละอ๋อ เหลือแต่เล็กน้อยนะครับ นี่ อันนี้ปิดทางเล่นเลยเวลา พอเพิ่นเพิ่นแห่พระมาแล้วเพิ่นเหลือย่างเมือ เพิ่นแห่พระมาแล้วเพิ่นเหลือย่าง โอ้ยแห่สงกรานต์มานะครับทุกคน อ๋อ แล้วล่ะ แห่เสร็จแล้วก็กลับ โคตรเข้ามาบ่ทันเนาะ อันนี้คือแก๊งผู้สาวที่ไป เลาะเล่นสงกรานต์ <laughs> มื้อสุดท้ายนะนะมันก็เบิดแล้วค่ะคนก็เริ่มเหงาแล้วก็เลยบ่ได้ค่อยเห็นภาพที่แบบ อ่าคนเล่นหลายนะครับแต่ก่อนมื้อแรกๆอ่ะเต็มเลยเส้นนี้ มื้อนี้เอามาแบบ มื้อสุดท้ายแล้วนะครับ นี่บ้านทำเต่าบ้านทำเต่า บ้านทำเต่าเพิ่นเล่น <laughs> รถเลยครับ
ข้างล่างเนาะเดี๋ยวข้างบน
<laughs> ได้เบิร์ดได้เบิร์ดได้เบิร์ดเลยครับ ครับ ป่านี้บ้านทำเต่านะครับบ้านทำเต่าก็เลิกแล้วแต่ว่ามื้อน่ะผมมาเต็มเลยนะอันนี้วัยรุ่นวัยรุ่นผู้ชาย ว่า ผู้บ่าว โอ้ อันอันนี้ผู้สาวเหรอ โอ้ย <laughs> เจ้าไปกันเลยนะ โอ้เส้นนี้ก็เล่นเล่นอยู่เต็มเนาะ อันนี้เด็กน้อยเล่น อืม อ่าทุกคน สงกรานต์สงกรานต์สงกรานต์ อ่าเอาเอาเอา
สงกรานต์สงกรานต์ครับอยู่ดีมีแห้งเด้อ
ครับ
น้องชาย สวัสดีวันสงกรานต์ครับ เอาลงลายลงลายเลย ครับผมโชคดีปีใหม่
ครับสวัสดีปีใหม่โชคดีปีใหม่กันครับ
อ่า ครับผมเหมือนกันเหมือนกัน
อ่า
มารับแป้งครับเด้อ
ไป ครับผมสวัสดีวันสงกรานต์ครับ ป่าม่วนขนาดเดียวนี้ ป่าเอามาเล่นสงกรานต์ อ่าทุกคนวัยรุ่นกับม่วนผู้เฒ่ากับม่วนเด็กน้อยกับม่วน ป่า <laughs> เบิ่งวัยรุ่นเบิ่งวัยรุ่น ป้าเขาอันนั้นผู้สาวเด้เขาไม่ได้ของอันนั้นเฮาเด้ <laughs> อันนี้ออกมาแล้ว ป้าเป็นเต้นกักกันได้ อันนั้นเลยครับเลยเลย
อ่าขอโทษนะพี่ขอโทษนะครับ
เอาเลยครับ
เฮ้ย แป้งพี่เขาหน่อยพี่
ป่านะคือเย็นแท้ ครับ
เอาหน้าเสย
อ่า
น้ำเย็นนะครับ
สวัสดีปีใหม่
ไม่ใช่น้ำร้อน อ่า
โอเคโอเคขอบคุณครับไป อ่าถึงจี้ โคตรเย็นเลยอ่ะโคตรเย็นมันวะ ปาด
บ๊ายบายนะคะ
ปาด อันนั้นเด้อสะ น้องลอง ป่าทุกคนผู้สาวเซาเล่นแล้วเหรอเซาเล่นล่ะ
ยังครับยัง
ฝ่าคือหันหลังเบิร์ดเหรอ ไอ้กล้อง ไอ้กล้องทุกคน ไปต่อ ป่าทางนี้ม่วนขนาด ป่าม่วนขนาดพระเจ้าม่วนขนาด พระเจ้าม่วนขนาดเออ มาอีกรอบอีกรอบ คิดเนาะ พวงอันนั้นเหย เซาเล่นล่ะ เซาเล่นล่ะเป็นคนงามนะครับเล่นสงกรานต์ ฮดฮดฮด มันคือฮดเป็นตะเปียกเนี่ย มาไม่ไม่ไม่ยอดยายี ไปทางไหนกันเจอไม่ยอดยายี อ่าม่วนแน่นอน ไปต่อครับทุกคนอันนี้เศร้าแล้ว กลับแล้ว โหฝนตกทุกคนมั่วหลายจนฝนตก ไม่เตือนนี่เล่นน้ำหรือปิดร้านหรืออย่างบนแล้วจ้าขอเอาไปด้วยเด้อ คือบนเล่นซะ มาทุกคนเลิกแล้ว <laughs> เอาเอาเบิ่งเบิ่งนึกน้อยฮดพุ่นอ่ะ อ่า เล่นสงกรานต์ <laughs> เอาฮดเลยฮดข้างหลังเด้อฮดข้างหลังนี่ <laughs> เปียกเลย น้องปกเลยเหรอ ป่า ป่าคุณครูอะนะ
อย่ามาหอมเด้อ
มันคือคักแท้มันคือนั่งคักแท้ อ่ะเลิกแล้วป่ะครับ โอ้เลิกละบ่ทันซ้ำมาบ่ทัน อ่าผู้สาวมาจากอันนั้น มาจากเล่นสงกรานต์ ไป ไปเลย ไปเบิ่งว่า เขาเล่นสงกรานต์ไหมนะครับ โอ้ยแล้วบ่ล่ะ <laughs> ตอนนี้น่าจะแล้วบ่ <laughs> ว่าน่ะ คนหลายๆไปใส่เบิดเต้ บ่เหลือแล้ว <laughs> กลับบ้านเฮา บ้านเราทุกคน ทุจ้าก่อนทุจ้าก่อนลูก
จ้าจ้า
โอเคทุกคนสิ้นสุดการเดินทางวันนี้นะครับจบสงกรานต์แล้วนะไปกับถุงกี้ไอ้ตุน นะแบบทัวร์ทั่วเลยข้าวยอ ขนาดมื้อสุดท้ายจนเข้าเจ้าเลิกเอาจนเลิกล่ะมืดบ่นี้บ่อันนั้นเลย กันยังมีบางบ้านที่แบบยังบ่เลิกนะ อันนี้ก็เลิกแล้วทุกคน
แพ้บ่
โอเคบ๊ายบายไปแล้วบ๊ายบายถุงกี้บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ถ้าไปปล่อยบายบาย
ไปแล้วนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนคุณดา
ปล่อยมือมาได้ถูกที่รุดแต่แท้
เฮ้ย เฮ้ย แสนดื้อ